สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เรามาทำความเข้าใจการใช้เทคนิค Nodal analysis เพื่อวิเคราะห์วงจรไฟฟ้ากันค่ะ การใช้เทคนิค Nodal analysis นี้ก็จะทำให้เราหาค่าแรงดันที่โหนดทุกโหนดในวงจรไฟฟ้าออกมาได้ ดังนั้น เรามารู้จักความหมายของโหนดกันก่อนค่ะ โหนดก็คือจุดต่อของอุปกรณ์ในวงจรตั้งแต่ สอง ตัวขึ้นไป ดังนั้นวงจรตัวอย่างนี้จะมีโหนดทั้งหมด สี่ โหนดด้วยกัน โหนดแรกเป็นจุดต่อของ voltage source เจ็ด โวลต์ กับตัวต้านทาน สี่ โอห์ม โหนดที่ สอง เป็นจุดต่อของอุปกรณ์ สาม ตัวก็คือ ตัวต้านทาน สี่ โอห์ม ตัวต้านทาน สาม โอห์ม และ voltage source สาม โวลต์ โหนดที่ สาม เป็นจุดต่อของ voltage source สาม โวลต์ ตัวต้านทาน สอง โอห์ม และตัวต้านทาน หก โอห์ม โหนดที่ สี่ มีอุปกรณ์ต่ออยู่ สี่ ตัวก็คือ voltage source เจ็ด โวลต์ ตัวต้านทาน สาม โอห์ม ตัวต้านทาน สอง โอห์ม และตัวต้านทาน หก โอห์ม ในการใช้ Nodal analysis นะคะ ขั้นแรกเราจะต้องดูว่าในวงจรของเราเนี่ยมีกี่โหนด แล้วเราก็จะต้องเลือกโหนดที่เป็นโหนดอ้างอิงนะคะ หรือ reference node ซึ่งเป็นโหนดที่ให้มีค่าเป็น ศูนย์ โวลต์ จากนั้นต้องไปดูว่าเมื่อเทียบกับ reference node นี้ โหนดไหนบ้างที่ทราบค่าและไม่ทราบค่าแรงดัน จากนั้นใช้ Kirchhoff current law เพื่อเขียนสมการกระแสที่โหนดไม่ทราบค่าแรงดันออกมา แล้วจึงเปลี่ยนกระแสให้อยู่ในรูปตัวแปรแรงดันตามกฎของโอห์มนะคะ เมื่อเขียนสมการครบทุกโหนดแล้ว ก็แก้สมการเพื่อหาค่าแรงดันที่โหนดออกมา เรามาดูตัวอย่างนะคะ เรามีวงจรดังรูปและต้องการหาค่าแรงดันตกคร่อมแหล่งจ่ายกระแส หนึ่ง แอมป์ เราจะใช้ Nodal analysis ในการวิเคราะห์วงจรนี้นะคะ ดังนั้นอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องพิจารณาโหนดในวงจร ซึ่งมีทั้งหมด สี่ โหนดด้วยกัน จากนั้นเรากำหนดโหนดอ้างอิงหรือ reference node โดย reference node จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ โวลต์ และค่าโหนดโวลเตจอื่นๆที่เหลือในวงจรก็จะเทียบกับ reference node นี้นะคะ เราสามารถใช้สัญลักษณ์กราวซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมชี้ลงหรือว่าเป็นรูปขีดถัดกันลงมาแบบนี้มาต่ออยู่กับโหนด เพื่อที่จะระบุว่าโหนดนั้นเนี่ยมีค่าเป็น ศูนย์ โวลต์ก็ได้นะคะ การเลือก reference node ควรจะเลือกโหนดที่ต่ออยู่กับขั้วลบของ voltage source ดังตัวอย่างค่ะ ขั้วบวกลบของ voltage source เนี่ยมีความต่างศักย์กันอยู่ สิบ โวลต์นะคะ ดังนั้นเมื่อเทียบกับ reference node โหนดที่ขั้วบวกของ voltage source ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ โวลต์ โหนดถัดมาเมื่อเทียบกับ reference node จะได้ว่ามันก็คือแรงดันตกค่อม current source สอง แอมป์นะคะ ซึ่งเราไม่ทราบค่าความต่างศักย์ ดังนั้นแรงดันที่โหนดนี้จึงเป็นแรงดันที่ไม่ทราบค่า เรากำหนดให้เท่ากับ วี หนึ่ง โหนดถัดมาเมื่อเทียบกับ reference node จะได้แรงดันตกค่อมตัวต้านทาน หก โอห์ม ซึ่งยังไม่ทราบค่าเช่นกัน กำหนดให้เท่ากับ วี สอง จากนั้นเขียนสมการโดยใช้ เค วี แอล ที่โหนด วี หนึ่ง กำหนดให้ทิศทางกระแสไหลออกเป็นบวก ไหลเข้าเป็นลบ ที่โหนด วี หนึ่ง มีอุปกรณ์ต่ออยู่ สาม ตัวด้วยกัน สมมุติว่าให้กระแสไหลออกจากโหนดนี้ทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้ว่า ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์ ไอ หนึ่ง ไหลผ่านตัวต้านทาน สอง โอห์ม โดยออกจาก วี หนึ่ง ไปยังโหนด สิบ โวลต์ ดังนั้นโวลเตจตกคร่อม สอง โอห์มนี้จะเท่ากับ วี หนึ่ง ลบ สิบ โวลต์ จากกฎของโอห์ม I เท่ากับ V ส่วน R นะคะ เราจะได้ว่า ไอ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ วี หนึ่ง ลบ สิบ หารด้วย สอง ไอ สอง ไหลอยู่ในเส้นทางที่มี current source ต่ออยู่ ดังนั้นเส้นทางนี้จะต้องมีกระแสไหลเท่ากับค่าของ current source แต่จะเห็นว่าทิศทางของ ไอ สอง กับ current source เนี่ยตรงข้ามกันนะคะ ดังนั้น ไอ สอง จะมีค่าเท่ากับลบสองแอมป์ ส่วน ไอ สาม ไหลออกจาก วี หนึ่ง ไปยัง วี สอง ผ่าน สอง โอห์ม ดังนั้น ไอ สาม จะเท่ากับ วี หนึ่ง ลบ วี สอง หาร สอง เราจัดรูปสมการโดยรวมสัมประสิทธิ์ของตัวแปรแต่ละตัวเข้าด้วยกัน และให้ค่าคงที่อยู่ทางขวามือของเครื่องหมายเท่ากับ ที่โหนด วี สอง มีอุปกรณ์ต่อกันอยู่ สาม ตัว สมมุติให้กระแสไหลออกทั้งหมด จาก เค ซี แอล เราได้ว่า ไอ สี่ บวก ไอ ห้า บวก ไอ หก เท่ากับ ศูนย์ เส้นทาง ไอ สี่ มี current source ต่ออยู่ ทิศทางลูกศรชี้ไปทางเดียวกันกับ ไอ สี่ นะคะ ดังนั้น ไอ สี่ จะเท่ากับบวก หนึ่ง แอมป์ ไอ ห้า ไหลออกจาก วี สอง ไปยัง วี หนึ่ง ผ่าน สอง โอห์ม ดังนั้น ไอ ห้า เท่ากับ วี สอง ลบ วี หนึ่ง ส่วน สอง ไอ หก ไหลออกจาก วี สอง ไปยัง ศูนย์ โวลต์ ผ่าน หก โอห์ม ดังนั้น ไอ หก เท่ากับ วี สอง ลบ ศูนย์ ส่วน หก จากนั้นจัดรูปสมการ โดยรวมสัมประสิทธิ์ของตัวแปรแต่ละตัวเข้าด้วยกัน จากโหนด วี หนึ่ง เราได้สมการที่ หนึ่ง จากโหนด วี สอง เราได้สมการที่ สอง นำมาเขียนในรูปเมทริกซ์นะคะ สมการแรกสัมประสิทธิ์ วี หนึ่ง คือ หนึ่ง สัมประสิทธิ์ วี สอง คือ ลบ ศูนย์จุดห้า ค่าคงที่ เจ็ด สมการที่ สอง สัมประสิทธิ์ วี หนึ่ง คือ ลบ ศูนย์จุดห้า สัมประสิทธิ์ วี สอง คือ ศูนย์จุดหกเจ็ด ค่าคงที่ ศูนย์ แก้สมการได้ วี หนึ่ง เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ วี สอง เท่ากับ แปดจุดสามสาม โวลต์ จะเห็นว่าเมื่อวิเคราะห์วงจรโดยใช้ Nodal analysis เราจะทราบค่าแรงดันที่โหนดทั้งหมด เราต้องการหาแรงดันตกคร่อม current source หนึ่ง แอมป์พิจารณาฝั่งขั้วบวกนะคะ เห็นว่า current source หนึ่ง แอมป์เนี่ยต่ออยู่กับโหนด สิบ โวลต์ ฝั่งขั้วลบต่ออยู่กับโหนด วี สอง ดังนั้นแรงดันตกคร่อม current source หนึ่ง แอมป์จะเท่ากับความต่างศักย์ระหว่างโหนด สิบ โวลต์ และโหนด วี สอง เราจะได้ V เท่ากับ สิบ ลบ แปดจุดสามสาม เท่ากับ หนึ่งจุดหกเจ็ด โวลต์ จริงๆ แล้วการที่เราทราบค่าโหนดโวลเตจทั้งหมดในวงจร จะทำให้เราทราบค่าหรือคำนวณค่าโวลเตจตกคร่อมกับกระแสที่ไหลผ่านอุปกรณ์ทุกตัวได้ อย่างตัวอย่างเนี้ย ระหว่างโหนด สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด กับ ศูนย์ โวลต์ คือ current source สอง แอมป์ โวลเตจตกคร่อม สอง แอมป์นี้จะเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ลบ ศูนย์ เท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ โดยทางฝั่ง reference bus เนี่ยจะมีแรงดันต่ำกว่า จึงปรากฏขั้วบวกเป็นลบ และระหว่างโหนด แปดจุดสามสาม กับ ศูนย์ โวลต์ คือตัวต้านทาน หก โอห์ม เพราะฉะนั้นโวลเตจตกคร่อม หก โอห์ม จะเท่ากับ แปดจุดสามสาม ลบ ศูนย์ เท่ากับ แปดจุดสามสาม โวลต์ โดยฝั่ง reference bus จะมีแรงดันต่ำกว่า และจากกฎของโอห์มจะได้ว่ากระแสผ่าน หก โอห์ม มีค่าเท่ากับ แปดจุดสามสาม หารด้วย หก เท่ากับ หนึ่งจุดสามแปด แอมป์ และตัวต้านทาน สอง โอห์ม ทางซ้ายซึ่งต่ออยู่ระหว่างโหนด สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด และ สิบ โวลต์ จะมีแรงดันตกคร่อมเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ลบ สิบ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด โวลต์ ขั้วบวกอยู่ทางด้านโหนด สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด และจากกฎของโอห์มกระแสไหลผ่านตัวต้านทาน สอง โอห์มนี้จะเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หารด้วย สอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้าแปด แอมป์ ตัวต้านทาน สอง โอห์มทางฝั่งขวาต่ออยู่ระหว่างโหนด สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด และ แปดจุดสามสาม โวลต์ เพราะฉะนั้นจะมีแรงดันตกคร่อมเท่ากับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ลบ แปดจุดสามสาม โวลต์ เท่ากับ สองจุดแปดสี่ โวลต์ ขั้วบวกอยู่ทางด้านโหนด สิบเอ็ดจุดเจ็ด โวลต์ และจากกฎของโอห์ม กระแสไหลผ่านตัวต้านทาน สอง โอห์มนี้จะเท่ากับ สองจุดแปดสี่ หารด้วย สอง เท่ากับ หนึ่งจุดสี่สอง แอมป์ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องการหาค่า power หรือกำลังไฟฟ้าที่ตัวต้านทาน สาม โอห์ม เราจะใช้ Nodal analysis วิเคราะห์วงจรนี้ ดังนั้นพิจารณาโหนดก่อน จะเห็นว่าวงจรนี้มีโหนดทั้งสิ้น สี่ โหนดด้วยกัน แต่เพื่อให้ไม่ต้องพิจารณาโหนดระหว่าง สาม โอห์มกับ หก โอห์ม เราสามารถรวม สาม โอห์มกับ หก โอห์มเข้าด้วยกัน ได้เป็น เก้า โอห์ม เลือกโหนดที่ต่อกับขั้วลบของ voltage source เป็น reference node ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้นที่โหนดติดกับขั้วบวกของ voltage source ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์นะคะ โหนดถัดมาเทียบกับ reference node ได้แรงดันตกคร่อม current source สอง แอมป์ ซึ่งไม่ทราบค่า ให้เท่ากับ วี หนึ่ง ใช้ เค ซี แอล ที่โหนด วี หนึ่ง สมมุติให้กระแสไหลออกจากโหนด วี หนึ่ง ทั้งหมด ได้ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม เท่ากับ ศูนย์ ใช้กฎของโอห์มเขียนค่ากระแสให้อยู่ในรูปโหนดโวลเตจ ไอ หนึ่ง เท่ากับ วี หนึ่ง ลบ สิบสอง หารด้วย เก้า ไอ สอง เท่ากับ สอง แอมป์ และ ไอ สาม เท่ากับ วี หนึ่ง ลบ ศูนย์ หาร เก้า แก้สมการได้ วี หนึ่ง เท่ากับ ลบ สาม โวลต์ กำลังไฟฟ้าที่ตัวต้านทาน สาม โอห์ม จะเท่ากับโวลเตจตกคร่อม สาม โอห์ม คูณกระแสไหลผ่าน สาม โอห์ม หรือเท่ากับโวลเตจตกคร่อม สาม โอห์ม ยกกำลังสอง หารด้วย สาม โอห์ม จะเห็นว่าตัวอย่างนี้เราได้รวม หก โอห์ม เข้ากับ สาม โอห์ม และหาค่า วี หนึ่ง ซึ่งตกคร่อม สาม โอห์ม และ หก โอห์ม รวมกัน ดังนั้นสามารถใช้สมการแบ่งแรงดัน หาโวลเตจตกคร่อม สาม โอห์ม ได้เท่ากับ สาม หารด้วย สาม บวก หก คูณลบ สาม โวลต์ ได้เท่ากับ ลบ หนึ่ง โวลต์ เพราะฉะนั้นกำลังไฟฟ้าที่ สาม โอห์ม จะได้เท่ากับ ลบ หนึ่ง ยกกำลังสอง หารด้วย สาม เท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม วัตต์ค่ะ วิดีโอถัดไปเรามาดูการวิเคราะห์วงจรด้วยวิธี Nodal analysis สำหรับวงจรที่มี voltage source อยู่ระหว่างโหนด สอง โหนดที่ไม่ทราบค่าค่ะ